กับรพสตและโรงพยาบาลข้อสำคัญสำหรับ เอ อี ก็จะเป็นน่าจะเป็นข้อ ข้อนี้ครับที่มักจะติด C กันก็คือให้ทุกคนมาคำว่าตรวจสอบ Audit H O S P รพสตทุกรพสตนะเปิดคอมตัวเองอยู่นะโรงพยาบาลนะตรวจสอบ Audit H O S P แล้วก็ Audit icd สิบ ที่ส่งผลต่อ C แล้วไม่มีเงินอันนี้เวชสถิติรับเต็มๆทุกเรื่องโอเคป่ะเพราะเรื่องรหัสโรคที่ต้องดูแลคนในองค์กรนะครับผมมีข้อนี้ครับ ไม่มี icd สิบ สาเหตุภายนอกกรณีพรบนะครับผมอุบัติภัยจากรถข้อนี้นะข้อนี้นะเดี๋ยวจะเห็นความหมายว่าคืออะไรเดี๋ยวดูก่อนว่าเราตจะกดขึ้นไหมอ่านะครับผม นะฮะแล้วก็เลือกหนึ่งปีงบประมาณเลยเอาตั้งแต่หนึ่งตุลาที่ผ่านมาก็ได้ อ๋อข้อนี้บังเอิญเป็นปีที่เราต้องไปเคลมใช่ไหมถ้ามีไปเคลมไปเคลมเป็น e-claim ใช่ป่ะปีงบของ e-claim คือวันที่เท่าไหร่ สิบหกกันยาโอเคเนาะอ่ะครับผมจะไม่ใช่หนึ่งตุลาแล้วผมต้องไปสิบหกกันยา ถึง today เลยสิบหกกันยาถึง today นะครับกดค้นหา อ่า รพสตมีเออมีรายงานขึ้นมาไหม มีไหม มีใช่ป่ะคนไม่มีถือว่าถูกต้อง คนที่มีผิดมหันต์ ที่ไหนมีบ้างยกมือ มีมีนะครับมีอ่าโรงพยาบาลมีมีคืออะไรรู้ไหมจ๊ะมีคือช่องโต๊ะของรพสตช่อง one one stop service เนาะที่คีย์ไดแอกนะของของ อี อาร์ ก็คือหน้า อ่าระบบงานอื่นๆห้องฉุกเฉินใช่ป่ะอ่านะครับคุณใส่ icd สิบ เป็นรหัส S กับ W โอเคป่ะแสดงว่าไม่ใช่รถชนใช่ไหม แต่ฟอร์มอุบัติเหตุอะที่เราส่งฟอร์ม Accident สิบเก้า สาเหตุกันนะนะใน เอช อี ซี นะคุณดันเลือกว่าเป็นอุบัติเหตุทางยานยนต์ไม่สัมพันธ์กัน โอเคไหมถ้าอยากจะเห็นหน้าตานี้คืออะไรรพสตที่ไม่มีตบมือให้ตัวเองได้เลยนะเป๊ะเวอร์แต่รพสตที่มีแก้ไขด้วยโรงพยาบาลมีแก้ยังไงคะอาจารย์สมมติเอาเคสนี้นะสมมติเอาเคสนี้อ่าครับผมก็ก๊อปเคสเคสนี้ รับบริการวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้าเคสนี้ต้องเคลม เอ อี ด้วยติดฟรี นะครับผมอ่ะวันที่ยี่สิบหกเดือนเก้า หกแปดเปิดคอร์สเอ พี ขึ้นมา